สุดหล่อคนนี้เป็นของคุณนะครับ อ่ะเมื่อกี้อย่างนี้ไม่กดซาวเสียง
เอาเปิดแล้วเหรอ
สุดหล่อคนนี้เป็นของคุณนะครับ
<laughs>
โอ้ เฮ้ยมีเสียงมีเสียง เกมก็จะเป็นภาพแบบว่า
อ๋อ
ภาพไอ้นี่หน่อยภาพแบบแปดบิตมันก็ไม่แปดอะเนาะเออมันก็แบบว่ามันจะเป็นแบบพิกเซลพิกเซลหน่อยๆเออ โอ้โหอ้าวเปิดเข้าก็ไม่บอก แม่เจ้าโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้แบบนี้ซันต้าไม่จำเป็นต้องมีแล้วปล่องฟงปล่องไฟเนี่ยหน้าต่างเตี้ยขนาดนี้เตี้ยขนาดนี้
เตี้ยขนาดนี้
บุรี
อ่ะเรากด ดูอันนี้ก่อนว่ามันแบบอืมให้เราเอา คุกกี้วางแล้วก็เอา อ่า เอาเอาคุกกี้วางก่อนดีกว่า กด E กด E อะไรนะกด E ตรงจานแต่จากฝั่งขวา อย่างนี้เหรอโอ้ได้แล้ว
Huh?
ในที่สุด
สุดยอดครับสุดยอด
แล้วก็มันจะมีดาวอยู่ในกล่อง ประเด็นคือยังเปิดไม่ได้แป๊บมันเปิดไม่ได้อะ
ลองกด E ดูอีก
ฮะ
อ้าวนั่นไงมีคน
ติ้งนงแต่ฉันกำลังจะเปิดกล่องทำไมครั้งนี้เปิดไม่ได้ทำไมตะกี้เปิดได้หรือเมื่อกี้เราผิด step ปะเมื่อกี้เรารีบทำเกินไปเออเราเปิดกล่องขึ้นมา
ใช่ มันจะใช่
เอ๊ะวางคุกกี้ได้แล้ว ถ้าเราดื้ออะ
<chuckles>
เฮ้ย ติด
ไปได้ไหมก็ติดเลย
มันไม่ให้เราเดินไป
กด E ก็ไม่ได้เหรอติดอ้าว
เฮ้ย
รอยเท้าใคร
มันคือ กับดัก ไม่นะ
A few moments later.
<laughs> ทำไมมันหยิบไม่ได้ ตรงไหนอะ เดี๋ยวต้องกดเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้เกมเขาต้อง fix มุมเวลาหยิบของด้วยเหรอ
นั่นดิแล้วเมื่อกี้หยิบมุมไหนนะถ้าเกิดว่ามันบั๊กขึ้นมากูต้องเล่นใหม่นะ
<chuckles>
จะดำจำจำตุ้งตุ้งแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
อุ้ย
แต่ในนั้นไม่มีใครนะฮัลโหล โอ้เปิดห้องน้ำไว้ขนาดนี้ ซันต้า
อุ้ยเชี่ย
อะไรอะ โอ๊ย อะไรวะ แล้วเมื่อกี้ปล่อยเมาส์เลยด้วยนะ กดออดได้ยังไงในเมื่อไม่มีคนฮัลโหล หืม ดุงจริง เออ ฮะ
อุ๊ย สุดหล่อ
อันนี้ อันนี้
สุดหล่อบนพื้นคนนี้เป็นของคุณนะครับ
สุดลอยอยู่ ตายอดตายอยากมาจากไหนวะ หิวขนาดนั้นเลยอะลุง
อุ๊ยรวยรวย รวย
ลุง เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้จะแย่งก็
ต่อให้แกจะพยายามมากสักแค่ไหน แกก็ช่วยทุกคนไม่ได้หรอกแก